สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเครือข่ายบางนานะคะ วันนี้ดิฉัน Nitirath Buachan ปาล์มนะคะ พาคุณผู้ชมมาที่ค่ายมวยในสนามภูติอนันต์อยู่ในกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยไปดูน้องน้ำตาลนะคะ ที่เป็นนักมวยหญิงเนี่ยไปแข่งมาแล้ว 1 ยกนะคะ แล้วก็ชนะมาด้วยวันนั้น วันนี้ค่ะปาล์มจะขอตามติดน้องน้ำตาลอีก1วัน แล้วก็ขอมาเป็น มวยเป็นนักมวยกับน้องน้ำตาลด้วย1วันนะคะ เพื่อมาศึกษาวิชามวยจากน้องน้ำตาลค่ะ แต่ว่าระหว่างที่เรารอน้องน้ำตาลอยู่ตอนนี้นะคะ ขอไปเปลี่ยนชุดสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้กลมกลืนกับบรรยากาศ แล้วก็ทะมัดทะแมงมากกว่านี้ค่ะ เหนื่อยมาก คุณพ่อว่า ขอ1รอบให้ได้ ได้ตามที่คุณพ่อขอ แต่ว่า น้องน้ำตาลเนี่ยต้องวิ่ง รอบนี้10รอบ แล้วก็รอบสุดท้ายต้องสปีดแบบว่า ให้เร็วที่สุด เพราะว่าปอดจะได้ขยายเต็มที่ แล้วก็เวลาชกจริงจะได้ไม่เหนื่อยมาก คุณพ่อบอกเทคนิคด้วยว่า เวลา วิ่งอะค่ะ ให้ก้าวเท้ายาวๆ มันจะช่วยผ่อนแรง จะทำให้เราได้ ไม่เหนื่อยมาก แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ คุณพ่อบอกสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นกับเรา ต้องวิ่งหนี ฝึกวิ่งแบบนี้ทุกวัน จะทำให้เรามีทักษะในการวิ่งหนีได้เร็ว แล้วก็ดีมาก เหนื่อย คุณพ่อสวัสดีค่ะน้องน้ำตาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ขอซ้อมด้วยคนคุณพ่อคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อย่างที่เคยเล่าให้คุณพ่อฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ย มันเกิดเรื่องราวที่คือบอกเลยว่าชอบมวยไทยอยากจะเรียนอยู่แล้ว
ครับผมดีครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำข่าวช่วงสงกรานต์แล้วก็โดนลวนลามแล้วเราไปทำอะไรเขาไม่ได้ป้องกันตัวเองก็ไม่ได้ไปสู้เขาหรือทำอะไรก็ไม่ได้เลย
อ๋อครับ
วันนี้เลยขอฝากตัวเป็นศิษย์กับคุณพ่อนะ
อ๋อได้ดียินดีครับ
ค่ะ
ดีมากคือไอ้เคสแบบเนี้ยเรายินดีสอนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยวิชามวยไทยนอกจากหากินได้แล้วอะไรได้แล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วมันยังป้องกันตัวเราเองได้ คือเวลายามคับขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือวิชามีแค่น้อยนิดเราสามารถเอาตัวรอดได้ในขณะคับขันดีใจครับที่มาเรียน
ค่ะ
นะครับอันดับแรกนะครับ
ค่ะ และอันดับแรกค่ะ
อันดับแรกนะครับการเรียนมวยไทยพื้นฐานเนี่ยจะต้องเป็นพื้นฐานก่อนพื้นฐานก็คือการยืนถนัดไหนครับ
ขวาค่ะ
ถนัดขวายืนชิดเอาขวาอยู่ด้านหลังซ้าย45องศานะครับ 45องศาคิ้วอยู่ไหนครับคิ้วมือที่ถนัดอยู่ด้านในมือขวาที่ถนัดอยู่ด้านในมือซ้ายออกไปจากด้านใน45องศาเช่นเดียวกันกับ
ค่ะ เท้า
เท้านะครับคิ้วอยู่ตรงไหนเพราะนั้นนิ้วชี้อยู่ที่คิ้วปุ๊บ
ค่ะ
ครับ มือต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับ ครับก้มหน้านิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆขยับครับนะค่อยๆขยับการขยับนี่คือขยับ พร้อมที่จะหนีได้1ก้าวพร้อมที่จะทำเขาได้1ก้าวนะครับ นี่คือการขยับมืออย่าตกนะครับเนี่ยแค่นี้แหละครับเนี่ยแค่นี้แหละครับ นี่คือพื้นฐานต้องให้ได้ก่อนต้องให้ได้ตรงนี้ก่อนเท้าหลังเปิดนะครับ ยืนเท้าหลังต้องเปิดนะครับแค่นี้มือแค่นี้แหละครับก้มหน้านิดหนึ่งดูนี่คือการเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้
ค่ะ
ถ้ามีเวลาคับขันปุ๊บขึ้นมาปุ๊บต่อนี่คือการต่อสู้นะครับแค่นี้มันจะป้องกันได้ทุกอย่าง
ค่ะ
เวลาศัตรูเข้ามาปุ๊บมือออกครับมือออกครับสามารถได้หมดเลยครับ หมัดที่จะออกคือการป้องกันตู้ป้องกันการต่อสู้คือหมัดหน้าเขาเรียกว่าแยบ นะครับมือซ้ายมือซ้ายออกตรงๆแล้วกลับมาที่เดิมมือขวาออกพร้อมกับเท้าหลังเปิดถ้าเท้าหลังไม่เปิดมันจะต่อยไม่ได้
ค่ะ
นะครับพร้อมกับเท้าหลังเปิดเห็นไหมครับดูผมแค่นี้หนึ่งแม่ไม้มวยไทยแล้วครับ
ค่ะ
การยืนการออกหมัดนี่คือหนึ่งแม่ไม้มวยไทย ครับทำไมเราถึงเอามือมาไว้ตรงนี้อันดับแรกคือป้องกันคู่ต่อสู้มาถึงตัวอันดับที่สองป้องกันอะไรที่มาถูกใบหน้าเรา นะครับ หันหน้ามาหาครูครับเวลาครูจะเข้าไปปุ๊บมือต้องออกมาป้องกันตัวแล้วนี่คือการกาดครับปุ๊บเข้ามาป้องกันตัวแล้วใช่ไหมนะครับ แล้วเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยการยืนการหลักเต็มการที่ทำให้ยืนนี้ลองยืนชิดกันดิครับยืนชิดเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้ครับ
สี่
ครับ
ค่ะ
การยืนนี้คือการเตรียมป้องกันเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ครับคือจะถอย1ก้าวจะมา1ก้าวได้ตลอดเวลานะครับมา1ก้าวได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ
อืม
ครับ การออกข้างเวลาป้องกันตัวผู้คู่ต่อสู้โจมตีออกข้างนิดหนึ่งเดินหาครูครับ เห็นไหมครับ
ให้เราผลักเขาออกข้าง
ครับ เดินเข้ามาหาครูครับ ครับ ครูเดินเข้ามาหาครับ
แล้วหนูต้องหลบซ้ายหรือขวาคะ
ปัดแขนนี้ครับ ปึ๊บปัด
เอามือนี้ปัด
ครับมือฝาปัด
ค่ะเพราะเรา
ถนัดฝาใช่ไหมครับมือฝาปัดมือซ้าย ครับ
อย่างนี้
มือฝาอยู่ไหนครับครับ
ขวาอย่างนี้
มือฝาปัด
ปัดออกอย่างนี้
เดินหาครูครับเดินปึ๊บปัดออกนะครับ มือฝาครูเดินเขาจะไปจู่โจมเรา
อย่างนี้อ่ะ
ถูกต้องออกไปเลยครับ
อ๋อ
ใช้แรงนิดนึง ใช้แรงนิดหนึ่งเห็นไหมครับใช้แรงนิดหนึ่งเห็นไหม
ค่ะ
ครูนะครับครูเดินไป ปึ๊บก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
อย่างนี้แรงพอไหม
พอครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อ๋อ ค่ะแต่ถ้าเกิดแบบเขาผู้ชายตัวใหญ่กว่าเราแล้วเราตัวแค่นี้
จะป้องกันตัวใช่ไหมครับจะป้องกันตัวอันดับแรกนะครับมือต้องแข็งแรง
ใช่ ค่ะ
มือต้องแข็งแรงนะครับ เอาท่าไหนที่เขาจะเข้ามาหาตัวเราก่อน จะเอาด้านหลังหรือด้านหน้าครับ
เอาสมมติ ส่วนมากแล้วจะเจอด้านหลัง
เจอด้านหลัง ขอแนะนำสาธิตนะครับสาธิตนะครับหันหลังครับส่วนมาก
ค่ะ
ถ้าผู้ชายจะลวนลามผู้หญิงจะเข้าด้านหลังนะครับ
ค่ะ
เขาจะอ้อมทำไม่ดีมีร้ายเราข้างหลังจะข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้วหน้าก็จะอยู่ใกล้ๆเรานะครับ
ค่ะ ใช่
เวลาเขาจะลวนลามเราวิธีการป้องกันตัวชนิดนี้ใช้มือที่เราถนัดนะครับจับมือที่เราถนัดคือไหนครับ
มือขวา
ครับจับแล้วบิด
จับอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับจับวิธีดูนะครับต้องหา ครับเข้ามาหาครูครับช้าๆเนี่ยครูเป็นผู้หญิงนะครับเข้ามาครับนะครับหรือเอามือซ้ายก็ได้มือฝาก็ได้จับ
ค่ะ อืม
อย่างครูเนี่ยใช้มือซ้ายจับนะครับจับข้อมือไม่ต้องจับนี่จับแค่ข้อมือนะครับจับแล้วก็เสยนะครับ ใช้มือซ้ายจับแล้วมือฝาเขาจะลวนลามนะครับใช้มือซ้ายจับพร้อมกันนั้นใช้บิด ปักบิดนะครับ
โอ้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 
ครับ ครับ
ค่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเป็นของเราหมดเลยครับ
ค่ะแล้วที่เหลือขา
ครับ ที่เหลือครับหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็จับนะครับ จับเสร็จนี้จับครับทีนี้ก็เรียบร้อยครับ
ล็อกเลย
ครับล็อกครับล็อกแล้วก็ล้มทันทีแล้วครับ
โอ้โห แต่ทั้งหมดนี้ต้องฝึก
รวดเร็วต้องฝึก
ต้องให้เราเคยชินกับท่าแบบนี้
เคยชินครับ ต้องรวดเร็วมาก
ค่ะ
เหตุจะเกิดรวดเร็วมากนะครับอันดับแรกใช้ซ้ายจับ มันต้องมีผู้ชายมานะครับผมจะสาธิตจะไม่มีผู้ชาย
เชิญคุณน้องมาเป็นโจรลวนลามพี่หน่อยค่ะ
ครับ ครับ
หน้า
เข้ามาด้านหลังผมนะครับแล้วดูช้าๆนะครับ
เหมาะสมหน้าโจรมาก
ผมผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับเข้ามาเนี่ยคือผู้ชายเข้ามาอย่างน้อยจะมา แบบนี้นะครับส่วนมากจะมาแล้วเอาตัวชนเราคือจะมาถูไถถูกไหมครับเคยเจอไหม
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกไหม เนี่ยผู้ชายจะมาลักษณะจะมาเนี่ยมันจะมาฉุดแล้วก็เวลารถเบรกกันปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับวิธีนะครับใช้มือซ้ายจับพอรู้เขาใช้จะล้วงมือซ้ายจับรวดเร็วเห็นไหมมันจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากปัง
อุ้ย
ปังเร็วรวดเร็วมากครับ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากครับแค่นี้ครับ ปึ๊บเนี่ยบิดไปแล้วครับบิดไปแล้วครับโป้งเนี่ยโป้งเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เป็นน้อง
แล้ววิธีดึงอย่างรวดเร็วเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เจ็บไหมครับเรียบร้อยแล้วครับ จับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยไปแล้วทีนี้ก็เรียบร้อยนะจับ
หักคอได้อีก
ได้ครับได้ทุกอย่างมันจะเป็นการต่อเนื่อง
ค่ะ คือเขามีอีกหนึ่งมืออิสระอยู่คุณพ่อค่ะ
จะทำอะไรเราไม่ได้ครับบิดไปแล้วมืออิสระจะทำอะไรเราไม่ได้มืออยู่ด้านนู้นแล้วครับ
ค่ะ
ครับมือด้านนู้นแล้วครับ สองมือช่วย เขาจะทำอะไรเราไม่ได้ทีนี้คนจะเห็นหมดอ่ะเนี่ยฝืนยังไงเนี่ยน้องลองฝืนยังไงอ่ะยิ่งฝืนยิ่งโดนอ่ะฝืนยังไงลองฝืนผมดิ ฝืนยังไงครับเนี่ยฝืนยังไง
ว้าล้มอย่างนี้ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ฝืนไม่ได้ต่อให้แข็งแรงก็ฝืนไม่ได้ไหนลองเอาคนแข็งแรงมาฝืนผมดิ
ลองเปลี่ยนมาเป็นคนนี้ไหมคะเป็นพี่นะคะ
พี่ครับลองเข้าข้างหลังครับ ถ้ามันเกิดรวดเร็วปุ๊บมันจะฝืนไม่ได้เลยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยฮะ
ค่ะ
เนี่ยฝืนไม่ได้ครับฝืนยังไงครับ ฝืนยังไงโดนไปแล้วครับอย่าโดนกี่ดอกนะครับ
ค่ะ อันนี้ได้เต็มที่ถึงแม้ว่าสถานที่มันคับแคบ
ได้เลยครับนั่งเลยครับยิ่งสัตว์
อยู่กับพื้นเลย
ยิ่งกับพื้นยิ่งคับแคบยิ่งอยู่กับพื้น
โอ้โห
นี่คือผู้หญิงที่ถูกทำร้ายแต่ถ้าเข้าด้านหน้า
ค่ะ ค่ะด้านหน้า
ผู้ชายที่เข้ามาต่อสู้เราด้านหน้าประจันหน้าไม่ต้องห่วงเลยครับ
ค่ะ
แค่ยกครับแค่ยก
แค่นี้
แค่นี้เองครับป้องกันตัว
ซ้ายขวาได้หมดเลย
ได้หมดเลยเอาที่เราถนัดแค่นี้เองครับ เขาจะทำอะไรเราไม่ได้แค่ยกเท่านี้
กันไว้
กันครับอ่ะ ลองดูน้องครับ
<laughs> ขออีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ ผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ครับยกเข้ามาครับ ทำไงเขาไม่ได้เลยครับ
อ๋อเอาเท้ายันเลยเหรอคะไม่ต้องใช้เข่า
ครับโทษครับ ครับไม่ต้องครับ แค่นี้แล้วครับ เขาทำอะไรแล้วพอสมมุติเขาดันเราผู้ชายจะมีแรงมากดัน ดันมาครับดันลงก็เรียบร้อยแล้วครับ
กระชากคอไหม
ยิ่งดัน ครับยิ่งดันยิ่งโดนครับ
อ๋อยิ่งเขาสู้เราเขายิ่งโดน
เขาสู้เราเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยเวลาเขาเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับโดนแล้วครับโดนหมดเลยครับถ้าดันมาเราลงขานี้ลงขานี้ขึ้นเลยครับเรียบร้อย
อ๋
โดนจุดสำคัญ
อ จุดยุทธศาสตร์
เอาตรงนั้นเลยครับ
ค่ะให้จบเลย
ทีเดียว นี่คือเข้าด้านหน้า
ค่ะ
แล้วระหว่างเข้าด้านหน้ามือเราเนี่ยเมื่อกี้ที่สอนนะครับมวยไทยมือเราเนี่ยสำคัญมากเข้ามาเลยครับเขาจะไม่รู้เลยครับว่าเขาจ้องจะมาลวนลามเราเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
แค่
แค่นี้แหละครับลงสองอย่างนี้ครับเรียบร้อยผู้ชายสู้ไม่ได้ครับ
การ์ดของ
สอนให้รู้จักมือแข็งบล็อกมืออยู่แค่นี้ครับเขาสู้เราไม่ได้ แค่ตั้งการ์ดปุ๊บเนี่ยสู้เราไม่ได้แล้วครับแค่นี้ ครับ
แค่นี้
เพราะฉะนั้นการยืนหลักมวยไทยสำคัญมาก
ค่ะ
สำคัญมากแค่นี้ครับแค่นี้เขาทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยสมมติผมเป็นผู้ชายน้องเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาไม่ได้โดนหมดทุกอย่างนะครับถีบเนี่ยโดนหมัดโดนทุกอย่างครับ
ค่ะ ครบอันนี้แค่
แค่เบื้องต้น
สองท่าแรก
สองท่าแรกเบื้องต้น
ก็เอาไว้ป้องกันตัวในยามฉุกเฉินสำหรับคุณผู้หญิงได้แล้ว
ครับ ครับ แต่ถ้าผู้หญิงถ้าให้เป็น จะให้น้ำตาลสาธิตเรื่องวิธีการถีบ
วิธีได้เลย
วิธีการตาลูกตาล นี่นะน้ำตาลเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
นี่คือคู่ต่อสู้น้ำตาลลงถีบนะครับ แค่น้ำตาลถีบให้ดูครับว่า
น้ำตาล ค่ะ
ถีบที่ถูกวิธี นะครับ
โอ้
แค่นี้โดนตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
นี่เบาๆแล้วเนี่ยระดับไหน
ค่ะ
เวลาถีบปุ๊บจะจนปุ๊บเนี่ย โดนไปแบบนี้เรียบร้อยนะคน เนี่ย ถ้าคนโดนตรงนี้เรียบร้อยกระเด็นครับ
ใต้ลิ้นปี่
ครับ
แล้วจุกมาก
แค่ถูกเบาๆ
ค่ะ
แล้วโดนแบบเมื่อกี้น้ำตาลถีบให้ดูครับ ถีบ นะ โดนแบบนี้ผู้ชายกระเด็นครับ
ค่ะ
กระเด็นมากเนี้ยแล้วหลักยังยืนดีอยู่เลยครับ
ค่ะ
แค่นี้เองครับแล้วเดี๋ยวลูกเตะลูกอะไรมันจะมาเอง ผู้หญิงไม่สมควรเตะ
อันดับแรกฝึกถีบก่อน
อันดับแรกฝึกถีบ ต่อยให้เป็นกำลังแขนเตะผู้หญิงไม่จำเป็นเพราะที่คับขันมันเตะไม่ได้
ค่ะ เหวี่ยงเหวี่ยงอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แค่
แค่ใช้ป้องกันตัวเองหมัดเป็นศอกเป็นถีบเป็นพอแล้วครับ
ค่ะ หมัดศอกถีบ
แค่นี้ครับเข่า
เข่าสี่ท่า
แค่นี้ครับ
ฝึกให้ได้แล้วก็ป้องกันตัวได้
ฝึกให้ได้ป้องกันตัวได้เลยแค่ลูกถีบกับลูกหมัดต่อยเป็นก็พอแล้วครับผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงส่วนมากที่เราเห็นในสังคมจะตบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตบเราแค่ยืนแค่นี้เขาตบเราไม่ได้แล้วครับ
เออ
ครับ ตบไม่ได้แล้วครับ
เออ
แล้วมือนี้ครับ
อ๋อสวนเลย
ครับ
จะตบใช่ไหม
เนี่ยเธอจะตบฉันจิกทีนี้พอจิกผมปุ๊บมือกันออกนะจะตบก็ติดนะมือนี้มาแล้วครับปึ๊บ
ข้างนี้ วุบ อ๋อ
ศอกก็ได้แล้วครับ
อู้
เห็นไหมครับ
แต่ทั้งหมดต้องฝึกคุณพ่อคะเริ่มฝึกเลยดีกว่าค่ะ
ต้องฝึกครับ ครับ
<coughs> อันเอาแบบว่าที่ถูกแล้วก็ต่อไปนี้ใครจะมาทำอะไรหนูสู้เขาได้
อันดับแรกครับการยืนสำคัญเลยครับการยืนแบบผมยืนนะครับยืนมือมองครับแค่นี้แหละครับแค่นี้คือถ้าไปยืนที่ไหนผู้หญิงก็กลัวแล้วครับแค่ยืนแค่นี้ก็
ค่ะ
ผู้ชายถ้าเขารู้ว่าเป็นยืนแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ
แม้จะใส่ส้นสูงก็ลาม
หัดยก แม้แต่ใส่ต้นสูงก็ตามถ้าใส่ส้นสูงยิ่งดีเลยครับ
ค่ะ
เอาปลายส้นจิก
เจ็บกว่า
เจ็บฝ่าครับ นะยืนนะครับยืนใช่ไหมยืนโยก ยกซ้าย ขา ครับว่างครับยืน ยกขวา ขาครับดูเท้าปึ๊บยืนวางที่เดิมนะแค่นี้ยก ยก ยก ยกเนี่ยแค่นี้แหละครับแล้วหัดแยบ แยบกลับไวๆ ทิ้งขวาครับ ตัวไม่ต้องไปทิ้งขวา แยบ แยบ ทิ้งขวามือซ้ายตลอดเวลายก อยู่อย่างเงี้ยแหละครับยก แยบ ทิ้งขวา เท้าเปิดนะครับทิ้งขวาตรงๆครับแค่นี้แล้วครับอยู่พื้นฐานแค่นี้ครับยก ยก แยบ ทิ้งขวา ฝึกแบบนี้5 นาทีแล้วเดี๋ยวจะหัดให้ถีบกระสอบ
ค่ะ โอเค
นะครับลองดูครับ
แยบก่อนใช่ไหมคะ
ครับจะยกจะแยบแต่ขอให้ได้มีจังหวะดูครูนะครับนะ
ค่ะ
แยบแยบทิ้งขวายกยกแยบแยบทิ้งขวายกยก เนี่ยเห็นไหมครับ
แยบแยบยกยกทิ้งขวา
ขวาได้หมดเลยครับสลับกัน
แล้วก็ ทิ้งขวา
ครับ ครับแยบ แยบแยบแล้วกลับไวแยบแยบกลับไวทิ้งขวาครับยก ยก คือการยกนี่หมายถึงป้องกันเขาจะเข้ามาหาเรา
ค่ะ
ครับ
ต้องทางข้างหน้าข้างๆ
ได้แต่ส่วนมากครับเข้ามาหาต้องยกหน้าครับ ครับ เดี๋ยวจะสอนลูกถีบครับการยกนี่คือให้ตัวเองทรงให้ได้การที่จะถีบไม่ใช่อยู่ๆยกไปเลยเราจะล้มเองต้องหัดยกให้เป็นก่อนยกให้เป็นก่อนแยบให้เป็นก่อนต่อยหลังเป็นก่อนยกยกแล้วจะมีลูกถีบถึงจะเรียนลูกถีบได้
ค่ะ
มือสูงครับมือสูงดีครับ ครับเริ่มดีครับ ยกฝายสูงครับยกฝายสูงก่อนยกให้สูงดี